Complete Uncommon Quest เราจะต้องทำ Quest ในระดับที่เป็นสีเขียว Quest ระดับ Uncommon ก็สามารถมาเช็คที่หน้านี้ได้เช่นกันนะคะ แต่ความพิเศษของ Uncommon Quest คืออะไรรู้ไหมคะ มันจะมีให้เราทำทุกวันวันละ 3 อัน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ได้ทำใช่ไหมคะ มันก็จะเก็บไปเป็น XP Boost ในเกมที่บางคนเนี่ยเขาจะมีแถบเหลืองๆด้านล่าง อันนี้แหละค่ะ ก็คือคนที่ไม่ได้ทำของเมื่อวันก่อนๆ มันจะเอามาคิดให้ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำไปแล้วใช่ไหมคะ XP ในเกมมันก็จะเป็นแค่แถบสีม่วงเท่านั้นค่ะ และทุกๆ Uncommon Quest หรือ Quest สีเขียวที่เราทำไปนะคะ เราจะได้ทั้งหมด 10,000 XP Quest สีเขียวที่เราทำไปแล้วนะคะ มันก็จะถูกแทนที่ด้วย Quest สีเทา ซึ่ง Quest สีเทาเนี่ยก็จะได้ XP น้อยลงไปอีกนะคะ จะได้แค่ 1,000 แต่ว่าเมื่อเราเก็บไปแล้วใช่ไหมคะ ก็จะมีขึ้นมาให้ทำเรื่อยๆนะคะ Quest สีเทานี้นะคะ จะเห็นก็ต่อเมื่อทำ Quest สีเขียวไปแล้วนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราทำ Quest สีเขียวไป 3 อัน มันก็จะขึ้น Quest สีเทาให้เราทำจำนวนทั้งหมด 3 อันค่ะ ทั้งเขียวและเทานะคะ จะเป็น quest แบบสุ่มค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์และเพื่อนๆอยากจะช่วยกัน support ทรายผ่านการซื้อสินค้านะคะ ก็ไปที่ Item Shop ได้เลย จากนั้นก็ดูที่ขวาล่างของจอนะคะ ตรง Support a Creator ถ้าเกิดว่ายังไม่เคยใส่ให้ใครเนี่ย มันจะขึ้นว่า None นะคะ กดตรงนี้แล้วก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทรายนะคะ จากนั้นก็กด Accept ค่ะ พอกด Accept แล้วนะคะ ทางด้านขวาล่างก็จะขึ้นโค้ดของทราย หรือว่าก่อนที่เพื่อนๆซื้อสินค้ามันก็จะบอกอีกครั้งว่าการซื้อครั้งนี้จะไปช่วย support ใคร เพื่อนๆซื้อของก็ได้ของทรายก็ได้ค่าขนมนิดหน่อยนะคะ